Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ รวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ โดยอาจารย์อิเคดะ ทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจและประทับใจไปกับเนื้อหาอันทรงคุณค่าของบทความนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ episode ที่ 13 จิตวิญญาณคันไซที่ไม่มีวันพังทลาย ผม นายจรูญ บูรณประดิษฐ์กุล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คันไซชัยชนะตลอดกาลคือดาวของสมาคมโซคา การดำรงไว้ซึ่งชัยชนะตลอดกาลคือประเพณีที่เป็นนิรันดร์เลื่องลือไปทั่วโลก ในฐานะตัวอย่างที่ดีงามที่สุดของจิตวิญญาณของสมาคมโซคา เหตุใดระบบการคันไซจึงเข้มแข็ง เหตุใดคันไซจึงสามารถจารึกประวัติศาสตร์ของชัยชนะที่ไม่รู้จบต่อเนื่องมาตลอดหลายทศวรรษ เรามาหาคำตอบของคำถามเหล่านี้ไปด้วยกัน วันที่ 3 กรกฎาคม ค.ศ. 1957 อาจารย์อิเคดะถูกจับกุมด้วยข้อกล่าวหาว่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาของตำบลโอซาก้า ระหว่างที่ถูกควบคุมตัว ท่านถูกสอบสวนอย่างรุนแรงเป็นเวลายาวนาน และยังถูกข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมรับผิด เจ้าหน้าที่รัฐจะจับอาจารย์โทดะที่กำลังป่วยหนักและร่างกายอ่อนแอ อาจารย์อิเคดะจึงต้องยอมรับข้อกล่าวหาดังกล่าว ทว่าหลังการสอบสวนก็พิสูจน์ได้ว่า ข้อหาที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐกล่าวหาท่าน ล้วนเป็นความเท็จทั้งสิ้น ดังนั้นวันที่ 17 กรกฎาคม ท่านจึงถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำโอซาก้า วันที่ออกจากเรือนจำ อาจารย์อิเคดะได้เข้าร่วมในการชุมนุมโอซาก้าพร้อมกับอาจารย์โทดะ ซึ่งจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมชูโอนากาโนะชิมะ ท่านตั้งใจจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองในศาล และตระหนักดีว่าการรณรงค์ต่อสู้ของท่านเพิ่งเริ่มต้น วันนั้นฝนตกหนักมาก เสียงฟ้าคำรามและสายฟ้าฟาดอย่างรุนแรงทะลุผ่านเมฆดำทะมึน คำพูดที่ท่านกล่าวกับผู้ที่มาร่วมชุมนุมกันในวันนั้นสั้นมาก ท่านแค่เรียกร้องพวกเขาให้ต่อสู้ร่วมกันกับท่านเพื่อความเที่ยงธรรม ด้วยความเชื่อมั่นอย่างหมดหัวใจ ว่าผู้ปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิเชนไดโชนินอย่างจริงใจจะต้องมีชัยชนะ ในทุกๆสถานการณ์ การเผยแผ่ธรรมไพศาลคือการต่อสู้ที่เราต้องชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นการต่อสู้ของความดีต่อความชั่วร้าย ความถูกต้องกับความผิด เพื่อนสมาชิกที่มาร่วมชุมนุมในวันนั้น ได้ตั้งปณิธานไว้ในใจของพวกเขาว่า พุทธธรรมคือการต่อสู้เพื่อชนะเท่านั้น พวกเราต้องไม่พ่ายแพ้ พวกเราไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองพ่ายแพ้อย่างเด็ดขาด นี่คือจุดเริ่มต้นของจิตวิญญาณคันไซที่ไม่พ่ายแพ้ จิตวิญญาณคันไซที่มีชัยชนะตลอดกาล งานวัฒนธรรมคันไซที่เปียกชุ่มกลางสายฝน จัดขึ้นท่ามกลางพายุฝนที่สนามเบสบอลโคชิเอ็นในเมืองโอซาก้า ในปีค.ศ. 1966 ก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของจิตวิญญาณที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ สมาชิกคันไซถือเอาสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง เสื้อผ้าชุดแสดงที่เปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนของพวกเขา กลายเป็นอาภรณ์คลุมกายของแชมเปี้ยนที่งามสง่าน่าเกรงขาม เปล่งประกายด้วยเปลวเพลิงสีทองแห่งความตั้งใจอันทรงพลังที่จะชนะ จิตวิญญาณคันไซแบบเดียวกันนี้ได้สืบทอดต่อๆกันไป จากพ่อแม่ไปถึงลูก จากผู้ใหญ่ถึงยุวชน การตัดสินใจและความมุ่งมั่นตั้งใจส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคน ที่จะทำงานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลร่วมกับอาจารย์อิเคดะ คือสิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นพวกเขาให้ลงมือกระทำ ความรักและการสนับสนุนที่สมาชิกคันไซมีต่อท่านเสมอนั้น เป็นสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งแห่งอาจารย์กับศิษย์ที่ไม่มีวันสั่นคลอน ในปีค.ศ. 1979 ขณะที่อาจารย์อิเคดะดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของสมาคมโซคา มีกลุ่มคนที่พยายามทำลายสมาคม สมาชิกคันไซคือบุคคลกลุ่มแรกที่ลุกขึ้นลงมือกระทำทันที ด้วยการจัดประชุมที่พวกเขากำหนดให้เป็นการประชุมรวมคันไซครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายนปีเดียวกัน ณ ที่ประชุมพวกเขาได้ประกาศความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมต่อสู้ไปด้วยกันกับอาจารย์อิเคดะ ทำให้สามารถพิชิตฝ่ายตรงข้ามที่พยายามทำให้สมาคมล่มสลาย สมาชิกคันไซประสานเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแข็งแกร่ง พวกเขาเป็นเสมือนครอบครัวใหญ่ที่ต่างแบ่งปันความภาคภูมิใจในการดำรงไว้ซึ่งชัยชนะตลอดกาล สมาชิกคันไซมีความเป็นมนุษยนิยม พวกเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสมาชิกอย่างลึกซึ้ง เครือข่ายแห่งความเชื่อถือไว้วางใจนี้ได้เชื่อมทั้งคันไซเข้าไว้ด้วยกัน สมาชิกทั่วโลกกล่าวว่า มองดูคันไซเพื่อเรียนรู้เรื่องความศรัทธา คันไซคือแบบอย่างของโลกในปัจจุบัน เป็นการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน เพื่อจิตวิญญาณของมนุษย์ และทำงานมุ่งสู่ชัยชนะอันรุ่งโรจน์ แล้วพบกับพอดแคสต์ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ